KYS movie ภูมิใจเสนอ ไล่ผี ปังปุริเย ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่มีการลือกันว่ามีผีปังปุริเยอาศัยอยู่ มีหมอผีประจำหมู่บ้านชื่อว่าหมอปู หมอปูเพิ่นก็ได้โสดมาโดนแล้ว และช่วงนี้เพิ่นเกิดเหงาขึ้นมา มีมื้อหนึ่งหมอปูเล่นเฟซและได้ตกหลุมรักกับผู้หญิงคนหนึ่ง ก็คือลี ลีเป็นสาวประเภทสองวัยกลางคน แต่รูปที่ลีเอาลงในเฟซนั้นกลับเอารูปหลานสาวใส่เป็นรูปโปรไฟล์ เพื่อเขาจะได้ให้หนุ่มๆในเฟซนั้นเข้ามาจีบหลายๆ ปูกับลีบ่ทันได้พ้อกันมาก่อน จนมื้อหนึ่งเขานัดพ้อกัน แต่เวลาลีโทรศัพท์นั้นลีก็ได้ใช้แอปเปลี่ยนเสียงตลอด โดยปลายสายสิได้ยินเสียงเป็นผู้สาวส่ำน้อย แต่เสียงอีหลีเฒ่าเฒ่าพี่น้อง ฮัลโหล พี่ปูเหรอคะ อย่าลืมเด้อค่ะอ้าย มื้อนี้เรานัดพ้อกัน มื้อนี้พี่มีงานเดะ บ่รู้ว่าสิแล้วตอนใด ผมย้านมันดึกแหมครับ บ่เป็นหยังค่ะ เพื่อพี่ปู หนูรอได้ค่ะ จั่งซั้นลีมาท่าพี่อยู่หลังๆวัดเด้อ พี่สิแล้วธุระอยู่หม้องหั้นพอดี และคืนนั้นเอง คมได้มีงานไล่ผีอยู่ป่าช้าหลังวัดแห่งนี้นำ มีชาวบ้านสามสี่คนมาเฮ็ดพิธีไล่ผีปังปุริเยนี่ และคืนนั้นเอง ปู่ได้บอกให้ลีน่ะมาเที่ยงคืน ด้วยความดีใจ ลีฟ้าวแต่งตัวสวย ใส่ชุดแสกสีแดง และไปร้านเสริมสวยทันที พอมาฮอดร้านเสริมสวย นี่แน่ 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 นี่แน่
สวัสดีค่ะคุณแม่ เจ้ามาฉีดสเปรย์ใส่ข้อยหยังยาย
อ้าว กะกันโควิดนั่นเด บ่เห็นติ ตานายกยังฉีดใส่นักข่าว กันไว้ก่อนลูก ห่าแม่ตายมาเขาบ่ทราบว่าเป็นโควิดเดะ
สิไปไสคะ เจ้าคือได้มาแต่งตัวคะ
ผู้ชายนัดแหมหนู แม่ก็เลยมาทำสวยนี่ล่ะ แต่งให้งามงามเด้อ รองพื้นน่ะ เอาหนาหนาไปเลยเด้อหญิง ให้มันกลบหลุมสิวฉัน
คุณแม่คะ ให้หนูเอาปูนมาสาบหน้าแม่เลยบ่คะ สิได้กลบทุกหลุม
อีชะนี เอามาโบกทาสมึงนั่นล่ะ เฮ้ย แต่งแล้วไปหญิง ไสมาให้แม่เบิ่งจกดู แม่คิดว่าแม่ต้องสวยเหมือนพญาเมืองทิพย์แน่นอน ป๊าด งามแต๊งามว่า งามจนย้อย
จักหนูสิแต่งจั่งใดให้แม่งามไปกว่านี้อีกบ่ได้ล่ะจ้า โอ๊ย ช่างก็ปวดหัว ช่างแต่งได้ส่ำนี้ล่ะคุณแม่ แม่แม่หนูมีหยังสิบอก แม่อย่าไปงานศพเด้อ
เป็นหยัง
เขาสิจับแม่ไปเผาก่อนศพเดะ <laughs>
ตบปากตามอายุเดี๋ยวนี้อีชะนีหมูผี แม่ก็งามปะล้ำปะเหลืออย่างงี้แหละ เพราะว่าแม่เป็นดาวในหมู่บ้าน
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณแม่ เชิญเสด็จออกไปหากินไม้ได้แล้วเพคะ เอาเงินค่าทำสวยมาด้วยนะเพคะ ค่าช่าง100 บาทค่ะ
เซ็นไว้ก่อนเด้อหญิง เงินเดือนผู้เฒ่าออกพู้นล่ะ แม่จั่งสิเอามาให้ จั่งซั้นก็ถูกเลขพู้นล่ะ
โอ๊ย ยาย เซ็นอีกแล้วติ จักเจ้าสิถูกเลขยามใดบุ
แล้วลีก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์ไป ซึ่งณตอนนั้นเองเป็นเวลาแค่3 ทุ่ม ซึ่งหมอปู่นัดเขาเที่ยงคืน ณเวลาช่วงนั้น หมอปู่ก็ได้เตรียมสิ่งของที่จะไล่ผีในป่าช้านี้ ชาวบ้านที่มานำก็นั่งอยู่ข้างๆ แล้วก็มีสายสิญจน์ล้อมรอบ หมอปู่ก็ท่องคาถาไปเรื่อยๆ เพื่อเรียกผีตนนั้นมา ขณะนั้นก็มีลมโชยมา และเสียงหมาหอนดังขึ้น ขณะที่ลีขับรถไปถึงหลังวัดแล้ว มองไปรอบๆก็บ่เห็นมีผู้ใด มืดๆ ลีน่ะเป็นคนใจแข็งบ่ย้านอิหยัง เห็นอิหยังแปลกๆ เขาก็เซย เขาเลยมองไปในป่าหลังวัด เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มในป่านั่น ลีก็เลยลงจากรถและย่างไปเบิ่งว่ามันคืออิหยัง ลีคิดว่าชาวบ้านน่ะมาขอหวย ลีก็เลยย่างไปถาม ขณะที่คนกำลังสวดคาถาอยู่นั่น ชาวบ้านก็ได้เห็นเงาดำๆตะคุ่มตะคุ่มกำลังย่างมาใต้ต้นไม้ ชาวบ้านเลยบอกหมอปูว่า อาจารย์ อาจารย์ปู มันมาแล้ว มันมาแล้ว ผีมาแล้ว ผีปังปุริเยมาแล้ว ชาวบ้านต่างกลัว และขยับตัวไปชิดกัน เฮ้ย ผีอีหลีตัวนี้อาจารย์ อีโตนี่แหละ มันกินไก่อยู่ฟาร์มข้อยจนเบิด และลีกำลังย่างเข้ามาใกล้ๆ และเอ่ยขึ้นว่า พวกเจ้าได้เลขตัวใดน้อค่ะ บอกข้อยแหน่เด้อ ข้อยบ่ถืกมาหลายงวดแล้ว หมอปูบ่รู้ว่าผีตัวนั้นเว้าอิหยัง ก็เลยท่องคาถาไป โอม นี่ มึงต้องเจอควายธนูตัวนี้ เพียง แล้วก็ได้เป่าใส่ลี ลีเฮ็ดสีหน้าบ่ดี แล้วก็เอ่ยขึ้นว่า
เอาบักห่านี่แหม จักเป่าอิหยังมาใส่กูดอก เอี๊ยะ เหม็นปาก แปรงจักเที่ยบ่แข้วบักห่ามึง หนีเด้อ หนีเด้อ อย่ามากวนกูเด้อ
มึงไปผุดไปเกิดเดี๋ยวนี้ อีผี
โอ้ย บักพากย์หย่ำกะหม่องมึง มาว่ากูเป็นผีอีก สูสิเฮ็ดหยังกะเฮ็ดเด้อ อย่ามากวนกู กูสิถ่ากินเหยื่อนี่
นั่น อีผีมึงเอ้ย ออกหาเหยื่อกินเป็ดกินไก่อีหลีบัดนี้ เหี้ยนอีหลีนะมึง แล้วคมก็ได้เอาข้าวสารที่เขาเสกไว้มาสวด โอม หลังจากนั้นก็โยนข้าวสารเสกใส่ลีทันที เพียง
เอา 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 อิหยังนี่ เม็ดอิหยังนี่
โอ้ย บักห่านี่แหม กูบ่แม่นเป็ดแม่นไก่เด้นี่ เอาข้าวสารมาหว่านใส่กูเฮ็ดหยัง โอ้ นามึงคือสิหลายเนาะบักห่ามึง เอาข้าวสารมาหว่านเล่นวะนี่แหม มึงแก่มึงแข็งติหึ นี่ แบบนี้มึงต้องเจอน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเท่าที่เคยเฮ็ดมา ขณะที่ลีกำลังย่างออกไป หมอปูก็ได้ท่องคาถา แล้วก็สิดน้ำมนต์ไปที่ลีทันที โอม เพียง <laughs> เอา ฝนรินบ่ เอา ดาวคือเต็มฟ้าอยู่ ฝนมาแต่ไส เฮ้ย อีผีนี่ มันยังคิดว่าเป็นฝนตกอีกอยู่ ขนาดน้ำมนต์มันก็เอาบ่อยู่ แบบนี้มึงต้องเจอ สาดทั้งขัน แล้วหมอปูก็ได้สาดน้ำมนต์ไปที่ลีทันที
เอาบักห่านี่แหม มึงเอาน้ำมาสาดใส่กูเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้ มันบ่ทันได้ฮอดสงกรานต์อยู่ บักห่ากินมึง
เอาน้ำมาสาดกูแล้ว
มึงก็เบิ่งยามแหน่บักห่า ยามนี้มันยามลอยกระทง บักปอบ แม่มึงเอ้ย กูเปียกเบิด
ฮะ อีผีนี่ มันบอกให้กูไปลอยกระทงเสยวะ เครื่องสำอางที่ลีแต่งหน้ามาก็เยิ้ม เฮ็ดให้เป็นตาย้านกว่าเก่า
ซุมห่าสู เครื่องสำอางกูออกเบิด
เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน อีผีเนี่ยมันแปลงร่างแล้ว เฮ้ย คือเป็นตาย้านแท้อาจารย์ ฟ้าวปราบมันเถาะแหม มันสิมาเล่นงานเฮาแล้วเด้นั่น ลีโมโห แล้วก็ได้เอาโทรศัพท์ขึ้นมา โทรหาพี่ปูที่เพิ่นนัดไว้
ฮัลโหล พี่ปูเหรอคะ ลีมาฮอดแล้วนะคะ พี่ปูอยู่ไหน
แล้วหมอปูก็ได้เอาโทรศัพท์ขึ้นมารับสาย จ้าที่รัก ตอนนี้ผมเฮ็ดงานอยู่ ตอนนี้ยากยากแหม พี่บอกให้มาเที่ยงคืนบ่แม่นติ
มาฮอดแล้วค่ะพี่ หนูพ้อซุมผีบ้าในป่าแหม มันกวนหนู พี่ปูรีบมาช่วยหนูเดี๋ยวนี้นะคะ
ฮะ ฮะ ป่าใดนะ ป่าที่เฮานัดกันหลังวัดนี่บ่
ค่ะ แม่นแล้วครับพี่
ฮะ อันลีใส่ชุดสีใด
สีแดงค่ะ
หมอปูก็ได้มองไปที่ผีตนนั้น ก็เห็นว่าผีตนนั้นเหมือนคือจั่งโทรศัพท์คือกัน อันลีอยู่ในป่าอีหลีเต ลีลองหันไปรอบๆ ดู หันซ้ายขวา เอาจั่งซี้ลี เดี๋ยวพี่สิโบกมือนะ เห็นพี่บ่ คันเห็นพี่แล้ว ย่างมาเลยเด้อ
อ้าว พี่ปูเหรอคะนี่ อ๋อ พี่ปูจริงๆ ด้วย คือว่ามาเฮ็ดงานแถวนี้คะ เจ้าตินี่มาอยู่นี่ เฮ็ดอิหยังอยู่ในป่าคะพี่
อันนี้ลีบ่นี่
ค่ะ ห่ามึงเอ้ย อีผีนี่โตนี่ บัดอยู่ในเฟซคือบ่เป็นโตจั่งซี้ ฮ่วย สิอยู่เฮ็ดหยังล่ะ กะแล่นถ่าแมเฮาสู ไป โอ้ย อีผีผึ้งวึ่งเอ้ย หนีถ่าแมเฮา แล่น แล่น สูแล่น แล่น แล่นให้หัน แล่นให้หัน พี่ปูขา รอหนูด้วย อย่าแล่นหนีหนูอย่างงั้น
เพื่อเป็นกำลังใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องด้วยนะคะ แล้วท่านจะไม่พลาดเรื่องต่อๆ ไป ขอบคุณค่ะ